I would really support the idea of like studies abroad when you're doing high school. ไปเรียนแค่ 3 เดือนในปีแรกอะครับระดับภาษาเปลี่ยนเลย พอผมกลับมาเรียนที่ไทยเนี่ยอังกฤษแบบพุ่งแบบไม่ต้อง put effort มากขนาดนั้นแล้วเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็หลังจากไปปีที่2นะครับกลับมาคุณแม่บอกเลยว่าแบบเหมือนได้ลูกฝรั่ง สวัสดีครับ ตุลย์ภากรนะครับ ผมเป็นนักแสดงมาประมาณ 10 กว่าปี แล้วก็ตอนนี้นะครับเป็น Chief of Business Development ที่สุธีรพัฒน์ Company นะครับเป็นบริษัท Development ของที่บ้านครับ
ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะตอนที่เป็นออสเตรเลียไปเรียนที่ไหนไปช่วงไหนยังไงบ้างคะ
ตอนที่ประถมอะครับเรียนที่สาธิตจุฬานะครับช่วงที่ปิดเทอมเนี่ยคุณแม่รู้สึกว่าอยากพัฒนาความสามารถเรื่องภาษา เราก็เลยเริ่มมีไอเดียที่อยากแบบให้ไป summer school ปรากฏว่ามีเพื่อนที่รู้จักกันเขาก็รู้จักโรงเรียนชื่อ Hutchins ที่โฮบาร์ตที่แทสเมเนียครับคุณแม่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนประจำเสมอเพราะว่าคุณแม่เรียนวัฒนา แต่ว่าเราอ่ะไม่เคยมี experience นั้น ซึ่งการไปอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน intimidating มันน่ากลัวประมาณหนึ่งจากที่เราเคยได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอได้ไปจริงๆเนี่ยก็รู้สึกแบบโอ้โหมันเป็น completely different story เป็นแบบเรื่องใหม่เลย ผม enjoy กับมันมากๆ สบายกว่าบ้าน เขาทำสถานที่ครับได้แบบ facilitate มันส่งเสริมให้มี interaction กันระหว่างเด็ก คือเราไปแล้วเราลืมไปเลยว่าไปโรงเรียนเหมือนแบบไปที่ใหม่ที่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็เล่นอะไรด้วยกัน เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมครับ ที่เขาจะแบ่งบ้านเป็นกริฟฟินดอร์สลิธีรินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่ฮัตชินส์เนี่ยเขามีแบ่งบ้านเหมือนกัน ซึ่งกิจกรรมการแบ่งบ้านเนี่ยเราก็จะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนกลุ่มใหม่ มันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยเนคไทก็จะคนละสีเข้าไปนั่งเรียนกับชั้นเรียนของคนออสเตรเลียที่เขาเรียนกันเป็นโรงเรียนปกติ เรื่องของวิชาการต่างๆเนี่ยเขาก็มีโฟกัสที่แบบต่างกับหลักสูตรของไทยอะไรเงี้ยครับผมอย่างเรื่องมนุษยศาสตร์เนี่ยเขาก็ให้แบบ critical thinking เยอะเราเรียนเรื่องแบบการอ่านแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็น skill ที่แบบมันได้กลับมาแล้วมัน lifetime มัน lifelong ไปเรียนแค่ 3 เดือนในปีแรกอะครับระดับภาษาเปลี่ยนเลย พอผมกลับมาเรียนที่ไทยเนี่ยอังกฤษแบบพุ่งแบบไม่ต้อง put effort มากขนาดนั้นแล้วเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็หลังจากไปปีที่2นะครับกลับมาคุณแม่บอกเลยว่าแบบเหมือนได้ลูกฝรั่ง พอได้อยู่กับ context ที่ไม่ค่อยมีคนไทยเนี่ยมันโปรโมททำให้ภาษาเราดีขึ้นได้เร็วมากๆ แล้วก็ด้านธรรมชาติของแทสเมเนียเนี่ยมันสวยแล้วก็บริสุทธิ์การใช้ชีวิตอาหารบรรยากาศผู้คนเนี่ยมันทำให้เราอ่ะแบบอยากกลับไปที่นู่น ก็รู้สึกว่าแม่ตัดสินใจถูกมากๆที่ส่งตุลไป Just coming back and reflecting on like how this experience improved my competency in English. And also growing up, you also need all of these skills, whether it's language, academic, like critical thinking. Yeah, I always like have this thought, if I could, maybe I could stay longer in Australia or like have this experience in during my high school. It might even help me better. I would really support the idea of like studies abroad when you're doing high school, because I think this particular period you have this like growth and then to learn, also learn new things in different languages, opening many doors for you. คือถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับ เรามีโอกาสแล้วอ่ะอยากให้รีบตัดสินใจแล้วก็ลองคว้ามันดู ผมยังไม่เคยมีเพื่อนที่ไปเรียนแล้วกลับมารู้สึกเสียดายเลย การไปได้ประสบการณ์ตรงนี้มันเป็นอะไรที่มัน privilege นะผมว่ามันล้ำค่า โตขึ้นเนี่ยเราได้เห็นโลกมากกว่าคนอื่นสำหรับใครนะครับที่ยังตัดสินใจอยู่มาเจอกันได้นะครับที่งาน CETA World High School Fair นะครับในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับที่ภูเก็ตและ 15 กุมภาพันธ์กรุงเทพนะครับมาเจอกันเยอะๆนะครับ
CETA World High School Fair 2025 พบกันในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ที่จังหวัดภูเก็ต และวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ที่กรุงเทพมหานคร ลงทะเบียนและนัดหมายล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ อย่าพลาดโอกาสพิเศษนี้เพื่ออนาคตของบุตรหลานคุณนะคะ